ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ พรีวิวก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างหงส์แดงลิเวอร์พูลปะทะคริสตัลพาเลซ การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่จะแข่งขันกันในคืนวันพุธที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน เวลาตีสองสิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทย หงส์แดงลิเวอร์พูลพบกับคริสตัลพาเลซโดยคู่นี้จะแข่งขันกันที่สนามแอนฟิลด์ สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมลิเวอร์พูลยังคงคลำหาฟอร์มเก่งไม่เจอถึงแม้ว่าจะหยุดยาวไปร่วมสี่เดือนก็ตามโดยล่าสุดพวกเขาบุกไปเสมอเอเวอร์ตันแบบไร้สกอร์ศูนย์ต่อศูนย์ทำให้การฉลองแชมป์ของพวกเขายังคงต้องรอต่อไปอีกอย่างน้อยสองเกม โดยในคืนวันพรุ่งนี้พวกเขามีคิวจะกลับมาเล่นในบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงอยู่ในช่วงหลังต้องมาดูกันว่าลูกทีมของเจอร์เก้นคล็อปจะสามารถคืนฟอร์มเก่งกลับมาคว้าชัยชนะในเกมนัดนี้ได้หรือไม่ โดยสภาพทีมก่อนลงทำการแข่งขันนั้นลิเวอร์พูลจะยังไม่สามารถใช้งานโจเอลมาติปและแอนดรูโรเบร์ตสันในเกมนี้ได้อย่างแน่นอนแล้วเนื่องจากทั้งสองรายยังคงมีอาการบาดเจ็บส่วนในรายของเจมิลเนอร์และเซอร์ดันชากิลี่ยังคงต้องรอดูสภาพความพร้อมก่อนเกมจะเริ่มอีกครั้ง โดยคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลมีดังนี้ผู้รักษาประตูอาริซงเบเกอร์กองหลังเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเวอร์จิลฟานไดโจโกเมสเนโกวิลเลียม กองกลางจอร์จินิโยเวนาดุมฟาบินโยจอร์แดนแฮนเดอร์สัน กองหน้าซาดิโอมาเน่โรเบโตฟิมิโนและโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ส่วนทางด้านของคริสตัลพาเลซทีมของรอยฮัดสันฟอร์มกำลังร้อนแรงด้วยการชนะรวดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแล้วสี่เกมติดต่อกัน พร้อมขยับขึ้นมารั้งอยู่ในอันดับที่เก้าของตารางคะแนนทำให้พวกเขามีลุ้นพื้นที่โควต้าฟุตบอลยุโรปอีกครั้งแต่ในเกมต่อไปพลพรรคปราสาทเรือนแก้วต้องพบเจอกับงานหินด้วยการบุกไปเยือนหงส์แดงลิเวอร์พูลจ่าฝูงที่ถึงแม้ว่าฟอร์มในช่วงหลังจะยังคงไม่เข้าที่เข้าทางแต่มันก็คงจะไม่ใช่งานง่ายของเดอะพาเลซอย่างแน่นอนที่จะสามารถมีแต้มกลับออกไปได้ในเกมนี้ โดยสภาพทีมในปัจจุบันของคริสตัลพาเลซนั้นพวกเขายังต้องรอเช็คอาการของสามนักเตะตัวหลักอย่างมาร์ตินเคลลี่เจมส์ทอมกินและเจฟฟี่ชรูป ว่าจะฟิตพร้อมลงสนามในเกมเยือนลิเวอร์พูลนัดนี้หรือไม่ โดยคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของคริสตัลพาเลซมีดังนี้ผู้รักษาประตูกูเอต้ากองหลังวอร์ดแดนเคฮิลฟานอันโฮ กองกลางแม็กอาเธอร์มิลิโวเยวิชคูยาเต้กองหน้าซาฮาเบนเตเก้และอายิว โดยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนั้น ลิเวอร์พูลชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม คริสตัลพาเลซชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง ผลงานการเจอกันของทั้งสองทีม ลิเวอร์พูลชนะ ห้า นัด เสมอ ศูนย์ นัด และคริสตัลพาเลซชนะ ศูนย์ นัดครับ สื่อเผย ลิเวอร์พูลสนใจดาวรุ่งของเซาเปาโล ฉายานิวกาก้า สื่อของประเทศบราซิลออกมาตีข่าว หงส์แดงลิเวอร์พูลเล็งดาวรุ่งเจ้าของฉายานิวกาก้า แต่ยังคงต้องแย่งกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมที่ตามให้ความสนใจนักเตะรายนี้อยู่ด้วยเช่นกัน หงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังให้ความสนใจอีกอร์โกเมสกองกลางดาวรุ่งจากสโมสรเซาเปาโลทีมดังในลีกของประเทศบราซิลซึ่งได้รับฉายาว่านิวกาก้าตามรายงานจากเอสปอร์เต้อินเตอร์อาติโวสื่อชื่อดังของแดนซัมบ้า สื่อเมืองกาแฟได้ออกมาเปิดเผยว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นได้มีการพูดคุยกับเอเจนต์ของนักเตะเพื่อขอทราบข้อมูลมากขึ้นและสอบถามไปว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างหลังมีข่าวว่าอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมตามให้ความสนใจนักเตะรายนี้อยู่เช่นกัน โดยโกเมสในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีได้รับการยกย่องให้เป็นกาก้าคนใหม่เนื่องจากเจ้าตัวเป็นนักเตะที่มีทักษะและความสามารถอันยอดเยี่ยมหลังจากที่ลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ของเซาเปาโลเมื่อปี สองพันสิบแปด โดยเจ้าตัวลงสนามไปแล้ว สี่สิบสี่ เกม ทำไปได้ ห้า ประตู นอกจากนั้นโกเมสเองยังติดทีมชาติบราซิลในรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ระหว่างปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบเก้า และยังอยู่ในรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบสาม ปีในเวลานี้อีกด้วย อะไหล่ในตำแหน่งแบ็คขวา ลิเวอร์พูลใกล้ได้แข้งสำรองของเทรนต์แบบไร้ค่าตัว หงส์แดงลิเวอร์พูลทีมแชมป์ยุโรป หก สมัย ตกเป็นข่าวว่าใกล้จะได้ตัวแบ็คขวาคนใหม่เข้ามาเสริมทัพแบบไม่มีค่าตัว เพื่อเอามาเป็นตัวสำรองของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ เจเรมี่ เอ็นกาเกีย แบ็คขวาดาวรุ่งของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ด มีโอกาสที่จะย้ายมาซบหงส์แดงลิเวอร์พูลแบบฟรีๆ ตามรายงานของ Evening Standard สื่อชื่อดังของเมืองผู้ดีที่ระบุว่า ทีมแชมป์ยุโรป หก สมัยนั้น ได้ทาบทามนักเตะในวัย ยี่สิบ ปีเพื่อเข้ามาเสริมแนวรับ และเพื่อเอามาเป็นตัวสำรองของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ ฟูลแบ็กทีมชาติอังกฤษนั่นเอง โดยในตอนนี้เอ็นกาเกียใกล้จะหมดสัญญาในการค้าแข่งกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้แล้ว และได้ตัดสินใจเตรียมโบกมืออำลาทีมต้นสังกัดปัจจุบันแบบไม่มีค่าตัว เพราะว่าเจ้าตัวไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรนั่นเอง ทำให้ทางด้านของหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นกลายเป็นตัวเต็งที่มีลุ้นจะคว้าตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมสูงมากหลังจากที่ตั้งท่าทีว่าอยากจะเสริมทัพในตำแหน่งแบ็คขวาคนใหม่มาได้สักพักใหญ่ๆแล้ว โดยสำหรับเอ็นกาเกียนั้นเป็นเด็กปั้นในทีมเยาวชนของทีมขุนค้อนและเพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมาแจ้งเกิดในทีมชุดใหญ่เมื่อช่วงสิ้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาโดยประเดิมลงสนามลงเล่นเป็นตัวจริงในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในนัดที่ขุนค้อนแพ้หงส์แดงคาบ้านไปศูนย์ต่อสอง แถมในเกมล่าสุดเจ้าตัวยังได้ออกสตาร์ทตั้งแต่นาทีแรกในเกมที่เวสต์แฮมพ่ายต่อหมาป่าวูฟแฮมตันไปศูนย์ต่อสองอีกด้วย จอร์แดน เฮนเดอร์สันเผยปัญหาใหญ่ของลิเวอร์พูลหลังคัมแบ็กจากโควิด สิบเก้า จอร์แดน เฮนเดอร์สันกองกลางกัปตันทีมของหงส์แดงเผยความรู้สึกหลังเกมเจ้าทอฟฟี่สีน้ำเงินโดยระบุว่ามองเห็นปัญหาสำคัญอย่างหนึ่งของทีมที่ต่างไปจากช่วงก่อนโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นเรื่องที่จำเป็นจะต้องรีบแก้ไขให้ด่วนที่สุด จอร์แดน เฮนเดอร์สันกองกลางกัปตันทีมของลิเวอร์พูลสโมสรจ่าฝูงของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความเห็นหลังเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ ที่ลิเวอร์พูลนั้นบุกไปเสมอกับเอเวอร์ตันศูนย์ประตูต่อศูนย์เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่า ยอมรับว่าทัพหงส์แดงนั้นกำลังเผชิญปัญหาอย่างหนึ่งจากการห่างหายจากการแข่งขันไปนานถึงสามเดือนเนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งตนเองก็หวังว่าทีมจะสามารถแก้ไขปัญหานี้และกลับมาระเบิดฟอร์มเก่งของตนเองให้ได้ในอนาคตอันใกล้นี้ โดยจอร์แดน เฮนเดอร์สันได้กล่าวถึงเรื่องนี้เอาไว้ว่า แน่นอนละผมรู้ว่าพวกเราสามารถทำได้ดีกว่านี้พวกเราทุกคนรู้เรื่องนี้ดีแต่มันก็มีบางแง่มุมของเกมที่ผมมองว่ามันเป็นไปในแง่บวกพวกเราพยายามจะปรับตัวไปตามสถานการณ์แต่โดยรวมๆแล้วผมรู้ดีว่ามันยังน่าผิดหวังอยู่แต่มันก็ยังมีเรื่องดีๆในเกมอยู่บ้างอย่างเช่นพวกเราสามารถเก็บคลีนชีทได้ผมคิดว่าพวกเราเล่นเกมรับกันได้ดีแต่พวกเราเพียงแค่ขาดความเด็ดขาดในพื้นที่สุดท้ายเท่านั้น ผมรู้ว่าพวกเราสามารถที่จะเด็ดขาดกว่าที่เป็นอยู่ได้แน่ๆแต่ในตอนนี้พวกเราจะต้องเตรียมตัวสำหรับเกมในค่ำคืนนี้ที่จะต้องเปิดบ้านรับมือคริสตัลพาเลซซึ่งพวกเราก็ต้องพยายามทำผลงานให้ดีที่สุด จอร์แดน เฮนเดอร์สันกองกลางกัปตันทีมของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ เวอร์จิล ฟานไดค์เผยรู้สึกได้ว่ามีพลังงานจากแฟนหงส์ที่คอยเชียร์อยู่ที่บ้าน เวอร์จิล ฟานไดค์ปราการหลังสุดแกร่งของลิเวอร์พูลออกมาให้สัมภาษณ์ว่าแข้งทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นรับรู้ได้ถึงพลังของแฟนบอลที่คอยเชียร์ทีมรักจากที่บ้านได้หลังมีคิวเปิดแอนฟิลด์ที่ว่างเปล่ารับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซในค่ำคืนนี้ การที่ไม่มีแฟนบอลอยู่ในสนามมันให้ความรู้สึกที่แปลกประหลาดมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเราแล้วแฟนบอลนั้นสำคัญต่อพวกเรามากจริงๆ แต่ในเวลาแบบนี้พวกเราก็ต้องทำผลงานให้ดีที่สุด แน่นอนว่าแฟนบอลของพวกเราไม่ได้หายไปไหน พวกเขาแค่จะต้องอยู่ที่บ้าน ผมรู้ว่าจะมีผู้คนนับล้านเฝ้าดูพวกเราอยู่ที่บ้านของพวกเขา ดังนั้นพวกเราจึงยังคงมีความรับผิดชอบในการโชว์ฟอร์มที่ดีที่สุดเพื่อพวกเขา และเพื่อพวกเราเองด้วย โลกทั้งโลกต้องเสียสละอย่างใหญ่หลวงในช่วงเวลาสามเดือนที่ผ่านมาหรือมากกว่านั้น และโชคไม่ดีเลยที่ในตอนนี้พวกเราต้องเล่นในสนามกีฬาที่ว่างเปล่า และแฟนบอลต้องดูการถ่ายทอดสดจากที่บ้าน แต่พวกเรามีความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นกับแฟนๆของเรา และรับรู้ได้ว่าพวกเขาจะอยู่กับพวกเราทุกครั้งที่พวกเราเตะ พวกเราโหม่งบอล ผ่านบอล ยิงประตูและเซฟบอล ไม่ใช่ว่าแฟนลิเวอร์พูลไม่ได้อยู่ที่สนามอีกแล้ว พวกเขาแค่ต้องดูพวกเราจากที่บ้านของพวกเขา ผมคิดว่าพวกเราจะสามารถทำให้มันเจ๋งได้ พวกเราจะทำมันในฐานะของผู้เล่น เหล่าแฟนบอลลิเวอร์พูลรับรู้ได้ว่าพวกเรารู้สึกว่าพวกเขายังอยู่ในสนาม ผมหวังว่าพวกเราจะสามารถช่วยนำความสุขกับสิ่งที่พวกเราทำในสนามไปให้กับพวกเขาได้ นั่นเป็นแรงจูงใจชั้นเลิศให้กับพวกเรา เวอร์จิล ฟานไดค์ ปราการหลังสุดแกร่งของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ ในค่ำคืนนี้ ทีมของเรามีโปรแกรมที่จะต้องเปิดสนามแอนฟิลด์รับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซ โดยคู่นี้จะแข่งขันกันเวลาตีสองสิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทย แฟนลิเวอร์พูลทุกคนอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ทีมของเรา สามารถเก็บชัยชนะในนัดนี้ได้ด้วยนะครับ และคุณคิดว่าในเกมค่ำคืนนี้ลิเวอร์พูลของเราจะสามารถเอาชนะคริสตัลพาเลซได้หรือเปล่า และเกมนี้จะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ และถ้าหากคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวัน วันละสามรอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเรา ที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจ คุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับ ขอบคุณครับ